เตรียมตัวให้พร้อม วันนี้ประเทศไทยยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว เริ่มต้นกันที่ภาพรวมของประเทศ ทั่วทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนที่อาจมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสาน จะมีอากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรงพัดมาด้วยครับ สาเหตุหลักๆมาจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของภาคอีสานแล้ว กรมอุตุคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นนี้จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนล่างและทะเลจีนใต้ในวันนี้ 13 พฤศจิกายน 68 ทำให้เกิดลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคต่างๆ รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยครับ สิ่งสำคัญที่ต้องจำ ประชาชนในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงควรดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ มาดูรายละเอียดพยากรณ์อากาศรายภาคกันครับ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงราย แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส มีลมแรงมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช ลงไปลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง นอกจากนี้มีข่าวพายุโซนร้อน ฟงวอง ฟึนจอนบริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวัน ซึ่งมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางจังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ 13 พฤศจิกายน 68 แต่ไม่ต้องกังวลครับ พายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแน่นอน คำถามชวนคิด เพื่อนๆคิดว่าสภาพอากาศแบบนี้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ